ในวันหนึ่งได้มีหอคอยประหลาดโผล่ขึ้นมากลางเมือง ที่เสมือนเป็นจุดจบของมนุษยชาติ ผู้คนต่างเรียกว่า ภัยร้าย หรือไม่ก็ภัยพิบัติ หอคอยได้ทำการเรียกขานเหล่ามนุษยชาติ ติ๊ง ข้อความใหม่ หากคุณปรารถนาที่จะหยุดยั้งจุดจบของมนุษยชาติ โปรดตอบรับการเรียกขานของหอคอย คนที่ครอบครองพลังและมีคุณสมบัติมากพอนั้น จะเป็นคนที่ตอบรับการเรียกขานของหอคอย เพื่อคนของเรา พวกเราเรียกพวกเขาว่า เพื่อมนุษยชาติ Tower Walker เปิดฉากมา กำลังมีชายหนุ่มได้ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดในหอคอย สึบสับเอื้อ ดาบของเขาเปลี่ยนไปด้วยเลือด ของเหล่าสัตว์ประหลาดทั้งหลาย ไอเทมที่ได้มาก่อนที่จะลงเบรดหอคอย เต็ง ข้อมูลไอเทม Return Store ผู้ใช้จะสามารถย้อนกลับไปตอนก่อนจะถูกอัญเชิญมาได้ ความทรงจำจะยังอยู่เช่นเดิม คุณสามารถใช้มันโดยการทำลายมัน Return Stone ฉัน ฉันว่า ควรจะลองใช้เจ้าสิ่งนี้ดู ว่าแล้ว ชายคนนี้ก็ได้ทำลายคริสตัลนั้นทิ้งเพื่อจะใช้งาน และแล้วเกิดแสงวูบขึ้น เชื่อแสงอะไรเนี่ย ฮะ แสงยังไม่หายแสงยังสว่างจ้าต่อหน้าทุกคน ทุกคนต่างยืนมุงดู เฮ้ย เขาหายไปเหรอเขาหายไปไหนแล้ว ฉันคิดว่านะ เวนเอ้ย แล้วแม่งก็กลายมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะ ทันใดนั้น ขณะที่พวกเขากำลังมุงดูกันอยู่ได้มีสัตว์ประหลาดพุ่งเข้ามาโจมตีพวกเขา ทำให้ตั้งตัวไม่ทันบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมากโอ้ยเวนตะไลเอ้ยงั้นฉันขอใช้ด้วย ผู้คนที่มีหินสโตนนั้น ก็ต่างใช้เพื่อที่ย้อนกลับไปก่อนที่จะถูกอัญเชิญ วอล์กเกอร์ส่วนใหญ่ ได้เลือกกลับไปณจุดเริ่มต้น เฮ้ย พวกเขาไปกันอีกแล้ว ตอนนี้ เหลือชายอยู่สองคนผู้ที่ไม่ยอมใช้หินสโตนเพื่อย้อนกลับ นั่นคงจะเป็นคนสุดท้ายแล้วใช่ไหม ฉันคิดว่าอาจจะใช่นะ พวกเขาสองคนต่างก็ยืนดูเหล่าวอล์กเกอร์ทั้งหลายใช้หิน Return Stone นั้น ฉันก็หวังว่าการกลับไปในอดีตที่ตัวเองเคยทำผิดพลาดมาก่อน ตัดภาพมา มีสัตว์ประหลาดกำลังพ่น เหมือนลาวานะ กำลังจะพ่นไฟ ทันใดนั้น ชายหนุ่มหนึ่งในสองคนที่ยังเหลืออยู่ ก็กระโดดพุ่งเอาดาบเสียบ เอี้ย จัดการเลยยุนทวาตอนนี้เราจะรู้แล้วนะครับว่า คนหนึ่งชื่อยุนทวา ยุนฮวา เอ๊ะ ตอนนี้ยุนฮาวาเลี่ยงไปแล้วครับ ในมือของยุนฮาวา มี Return Stone อยู่ ฮะ นี่นาย ไม่มีทางอะ เหมือนยุนฮาวาคิดจะกลับไปนะครับ ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษนะ แจฮาวา แต่ว่า โอ้ จะเกิดอะไรขึ้นกันถ้าพวกเราหายไปทั้งหมด จู่ๆประตูก็เปิด ไม่ทราบว่าเปิดหรือปิดนะ ประตูถูกเปิดออก ฉันทำไม่ได้ เจ้าช่างเป็นมนุษย์ที่น่าเหลือเชื่อซะจริง ไม่มีมนุษย์คนไหนขึ้นมาถึงที่ชั้น 99 ได้ด้วยตัวคนเดียวตั้งแต่สร้างหอคอยนี้ขึ้นมา ตอนนี้แจฮาวากำลังเผชิญหน้ากับ น่าจะเป็นบอสฉันจะไม่ย้อนกลับไป ในมือของเขาถือดาบแน่น ฉัน ว่าแล้วเขาก็ตั้งท่าเตรียมต่อสู้ ฉันจะปีนหอคอยต่อ แจฮาวาตัดสินใจที่จะปีนหอคอยด้วยตัวคนเดียว โอ้ ในความทรงจำของเขา มีเรื่องราวมากมาย ดูเหมือนว่า เราจะเจอที่เก็บเกี่ยวที่ดี ที่มีประโยชน์แล้วสินะในรอบนี้